วันนี้จ้ะอู้เป็นตะหวานคักเนาะ ระหว่างทางปั่นจักรยานจ้ะพี่น้องอากาศก็ดีดี อันนี้คือเขาโละแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือสิ นี่อุ้ยจับไปซื้อก็ล้น นี่จ้ะพี่น้อง มาต่อคิวเอารถมาเติมลมจ้าพี่น้อง ครับผม
ใส่เท่าใด
2.5 ลูก ทำปันถึงบ่หัน สวัสดีจ้าพี่น้องบางไปทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้นิดพาพี่น้องออกมาข้างนอกนะจ้าเนาะเป็นวันเสาร์จ้าพากันมาปั่นจักรยานกับน้องปั่นจากกิจกรรมวันเสาร์เนาะ พอดีว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยจ้ามื้อวานเนาะแต่มื้อวานตกมาตลอดแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะจ้าเนาะพอดีแดดออกก็เลยออกมาปั่นจักรยานกันจ้า สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวนผลไม้ช่วงต้นเดือนตุลานะจ้าเนาะว่าเป็นจังใดแล้วก็มีผลไม้อิหยังที่ยังหลงเหลืออยู่นะจ้าเนาะช่วงนี้บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องบ่หนาวบ่ทันหนาวแห้งเนาะแล้วก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีน้ำจ้ะพี่น้อง มองบรรยากาศข้างหลังงามหลายจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปน้ำกันในเบิ่งว่า บรรยากาศของสวนผลไม้อยู่นี่สิเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเบิ่งแน่จ้ามือฝนตกเนาะจ้าเนาะมื้อเช้านี่ฝนตกแห้งๆแม่น้ำโร่นที่เคยเห็นสีใสๆและ ไหลนิ่งๆเนาะจ้าเนาะเบิ่งมื้อนี้ ไหลยางแห้งเลยจ้าน้ำก็ขุ่นเป็นตาย้านคัก เบิ่งจ้าพี่น้อง สีน้ำขุ่นปานขี้ตมจ้าแล้วก็น้ำก็ไหลยางแห้งเลยเนาะ ฝนตกเบิดคืนจ้ามื้อเช้านี่ก็ตกจนฮอดเที่ยงเพิ่งจะหายเพิ่งจะหยุดตกจ้า เป็นตาย้านคักเนาะเบิ่ง จ้าพี่น้องบรรยากาศปั่นจักรยานวันเสาร์เนาะจ้าเนาะตอนนี้นิดอยู่ในสวนแอปเปิลจ้าผลไม้ที่นั่นสิคงเหลือช่วงนั้นต้นเดือนตุลาแบบนี้ก็คือสิเป็นแอปเปิลนี่นะจ้าพี่น้องผลไม้ชนิดอื่นนี่เขาเก็บเบิดแล้วเนาะจ้าเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้าพี่น้องเริ่มมานั่นเย็นแล้วเนาะตอนกลางคืนก็เย็นแล้วจ้าลูกพรุนหรือว่าลูกแพรผลไม้ชนิดอื่นนี่เขาเก็บเบิดแล้วจ้านี่สิพาเบิ่งบรรยากาศสวนแอปเปิลมื้อฝนตกจ้ะ นี่ ฝนตกแล้วแดดออกงามค่ะจ้าพี่น้อง มากันน้องปั่น วันนี้จ้าอู้เป็นตะหวานคักเนาะ ระหว่างทางปั่นจักรยานจ้าพี่น้องอากาศก็ดีดี นี่มีสวนผลไม้ให้เบิ่งข้างทางนำจ้า อากาศเริ่มหนาวเลยเด้อจ้าแต่เขาบ่ทันเก็บเนาะ มื้อนี้วันที่2ตุลาคมจ้าใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้าบนยอดภูเขาก็เริ่มมีหิมะแล้วแต่ว่าแอปเปิลก็ยังมีให้เห็นอยู่ในสวนอยู่จ้า เบิ่งแหน่ ลูกใหญ่ๆจ้าพี่น้องนี่ มื้อว่างๆจ้ากิจกรรมวันเสาร์ของแม่กับลูกนะจ้าเนาะออกมาปั่นจักรยานยืดเส้นยืดสายจ้าพี่น้องมาเอา อากาศบริสุทธิ์แล้วก็มานั่นตากแดดจักหน่อยจ้ะ ท้องฟ้าแจ่มใสหลังจากฝนตกจ้ะพี่น้อง เบิ่งโอ้ยเหลือใจฮัก หน่วยยางใหญ่ แล้วก็จอดเบิ่งข้างทางไปนำจ้ะ มากับน้องปั่นสองคน น้องปั่นครับ
ครับ
มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกัน
ผมเรามาปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานเล่นเนาะลุงเนาะเบิ่งสวนผลไม้เนาะครับเนาะ ไปต่อกันบ่ ฝั่งนี้เป็นต้นลูกแพรจ้ะพี่น้องเขาเก็บผ่านไปเรียบร้อยตอนนี้เขาโละแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ยังมีลูกหลงเหลืออยู่นะจ้ะหล่นในขี้ดินก็มี นี่ แบบนี้จ้ะอันนี้คือเขาโละแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือสิ นี่อุ๊ยจับไปซื้อก็หล่น เห็นจ้ะพี่น้อง จับไปซื้อก็หล่นอะเอาเมื่อนำเนาะจ้ะเนาะ เป็นสวนลูกแพรจ้ะพี่น้องฟังนี่เขาเก็บจนเบิดละจ้ะนี่เป็นลูกหลาลูกกันลูกเหลือเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งอีกฝั่งจ้ะ ฝั่งนี้ยังมีผักอยู่จ้ะพี่น้องอันนี้เป็นอันนั้น ซุกินี่เนาะจ้ะเนาะหรือว่าบวบฝรั่งจ้ะพี่น้องก็ยังงามอยู่เพิ่นปลูกไว้ในโรงเรือนเนาะจ้ะเนาะเป็นโรงเรือนพลาสติกอากาศสิอุ่นทั้งกลางเว็นกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ ผักต้นเดือนตุลาก็ยังมีให้เห็นอยู่จ้ะ เบิ่งในจ้าพี่น้องล้นกากขี้ดินอยู่ แอปเปิลเขียวนะจ้าเนาะ เสียดาย เบิ่งดกดกจ้าเขาคือบ่ทันเก็บบุนี่ ดกเป็นพุ่มเป็นพวงจ้าพี่น้องงามคักเนาะ อันนี้เป็นต้นลูกพรุนจ้าพี่น้องเขาเก็บเบิดแล้วเนาะต้นเดือนตุลาบ่มีลูกพรุนละจ้า เก็บจนเกลี้ยงละ ฟังทั้ง ซ้ายมือนี่สิเป็นนั่นหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ เพิ่นก็ปล่อยให้มันแก่เต็มที่แล้วก็ปีหน้าสิได้ขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะหน้าหนาวผ่านไปปีหน้าก็สิได้ออกหน่อใหม่จ้ะพี่น้อง ยืนเบิ่งน้ำ
มีรถตำรวจมา
แม่นรถตำรวจมาเห็น ที่จริงเขาห้ามขี่รถขึ้นไปเนาะ แต่ว่าตำรวจไปได้ทุกหม้อง เขากำลังหาอิหยังสักอย่างหรือว่าเขาเบิ่งระดับน้ำก็ได้เนาะ อาจสำรวจระดับน้ำว่ามันขึ้นสูงปานใดเป็นอันตรายบ่ โอ้โหเป็นท่าปั่นจักรยานที่แปลกมาก ไม่มีใครสามารถทำแบบเขาได้อีกแล้วในโลกใบนี้ <laughs> มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น <laughs> ที่สามารถทำได้ <laughs> ปั่นจักรยานสองคนแม่ลูกวันเสาร์จ้าพี่น้องเก็บบรรยากาศต้นเดือนตุลาคมเนาะมาฝากพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันจ้า บรรยากาศดีหลายจ้าพี่น้องเดี๋ยวนี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนั้นสวนที่นิดเบิ่งไว้นะจ้าเนาะถ้าสมมุติว่าอยู่ดีมีแฮงเพิ่นโอเคปีหน้านี่สิได้เช่าสวนเพิ่นเพื่อสิปลูกบักอึเพิ่มเติมนะจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปนำกันว่าเป็นจั่งใดจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
นี่จ้าพี่น้องเป็นสวนที่นิดมาเบิ่งไว้เนาะจ้าเนาะเป็นสวนน้อยๆเพื่อว่าหาปีหน้าอยู่ดีมีแฮงนี่อยากปลูกบักอึเพิ่มเติมเนาะจ้าเนาะมีพวกผักไทยที่เป็นนั่น บักอึหรือว่าอาจสิเป็นผักอีตูจั่งซี้เนาะจ้าเนาะหรือว่าถั่วฝักยาวจั่งซี้จ้าพี่น้องนี่แปลงนี่เนาะจ้าเนาะยาวเป็นล็อกยาวไปนี่จะสุดพู้นจ้าพี่น้อง ถ้าสมมุติว่านั่นเพิ่นโอเคก็ดีคือกันจ้ะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเนาะนี่สามารถปั่นจักรยานมา เฮ็ดงานได้เนาะจ้าเนาะปลูก เล่นๆไปจ้าพี่น้องแต่ว่ามันได้ผลผลิตจริงเนาะจ้าเนาะได้กินเจ้าของแบ่งหมู่แบ่งพวกแล้วก็บางครั้งอาจสิได้ขายนำเนาะจ้าเนาะ ปีหน้ามาเบิ่งกันว่าสิได้เฮ็ดบ่จ้าพี่น้องนี่ปั่นจักรยานมากันน้องปั่น บรรยากาศก็งามๆจ้ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเลยจ้าพี่น้อง นี่ละจ้าพี่น้องหวังว่าเพิ่นสินั่นโอเคให้เซาเนาะจ้าเนาะนี่สิขอเซาเพิ่นลองปลูกเบิ่งนะจ้าเนาะเพราะว่าเฮามักในทางนี้เฮามักปลูกผักมักอยู่กับอันสวนกับหยังสิเนาะจ้าเนาะอยากลองเบิ่งจักปีหนึ่งว่าเพื่อมันสิได้ประโยชน์ละกัน เป็นงานอดิเรกชนิดหนึ่งที่ อาจสิได้ขายเนาะจ้าเนาะ นั่นละจ้าพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศวันเสาร์เนาะจ้าเนาะปั่นจักรยานเล่นเบิ่งสวนพาพี่น้องมาเบิ่งกันที่ที่ว่าอาจสิมาเฮ็ดไว้ให้ปลูกผักเนาะจ้าเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะจ้าพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าหวัดดีจ้า บ๊ายบาย